หลังจากที่ มีไปโอนรถแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับเดี๋ยวแกะก่อน นะ เออเดี๋ยวมันไม่ทันนะครับได้นะพี่ ของใหม่หรือเปล่าเฮ้ยทุกคนลองดูนะของใหม่ๆต้องอย่างนี้นะเออต้องงี้ดิของเก่าน่าจะแบบเขอะคักนะครับเนี่ยบอกแล้วมันร้อนโอ้โหตัวเก่าโอ้ ตัวเก่าแบบนี้แล้วนะครับอ้าวนี่นะตรงนี้ วางไว้เดี๋ยวทิ้งเลยกลายเป็นใช้ไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์พวกนี้นิดนึงนะพี่ตองนะ
ได้เดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้าง
อ่าเคลียร์ให้นิดนึงตอนนี้ผมก็อยู่กับลูกค้าเรียบร้อยสวัสดีครับเคยมาดูรถประมาณกี่กี่ครั้งเนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสองถึงสามครั้งใช่ไหม
มาครั้งเดียว
ครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียวมาแล้วเอาเลย
มาแล้วเอาเลย
เอาเลย
ใช่ไหมพี่ เหรอลูกค้ากลับยัง กลับแล้วเหรอ แสดงว่าน่าจะรีบไปทำงานแน่เลย นะก็ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะก็เดี๋ยวขั้นตอนผมก็จะจัดคิวจัดอะไรพวกนี้นะครับเพื่อทำงานให้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ลูกค้าน่าจะรับวันไหน วันจันทร์อ๋อโอเคทำไมถึงตัดสินใจอ่ะเป็นข้าวหลามตัด
ก็ ตัดสินใจเพราะว่าคุยง่ายดีผู้จัดการก็คุยง่ายดีก็สบายสบาย ก็ก็ชอบนะ
เอาไปประกอบอาชีพเหรอพี่หรือว่า
ก็เอาไปใช้ปกติธรรมดาในครอบครัว
ใช้ปกติ มันจะมีอยู่สองสองเขาเรียกว่าสองตัวมันจะมีวีโก้แชมป์กับ
อ่า
ข้าวหลามตัด ทำไมถึงชอบข้าวหลามตัด
ก็ ก็แต่ก่อนผมเคยใช้ ISUZU มาสองคันแต่ที่บ้านก็มีวีโก้อยู่สี่ประตู
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีฮอนด้าใช้อยู่
อ๋อ <laughs> โอเคเมื่อก่อนใช้รุ่นรุ่นอะไรครับตัวตัวนี้เลยหรือว่า
เอ่อ ไม่ไม่มังกรทองเป็นมังกรทอง
มังกรทอง อุ้ยหายากนะ
มังกรทองโอ้ยปล่อยไปแล้วซื้อป้ายแดงจากอุดร
โอ้อ๋ออ๋อตั้งใช้ตั้งแต่ป้ายแดงเลย
ป้ายแดง
หายากเพราะว่าของผมก็เป็น Mighty X
สองคันสองคัน ไมตี้เอ็กไม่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 ได้ใช้แต่เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นวีโก้สี่ประตู
ไม่เคยใช้ใช่ไหม อ่า
ใช้แล้วก็มีใช้สปอร์ตไรเดอร์
อันนี้คือ พอใจกับราคาไหม
ก็ พอใจเพราะว่าเพราะว่าก็ไม่ได้ไปดูที่ไหนมากมาย
พอใจใช่ไหม
ก็พอมาแล้วก็โอเคพอเห็นก็โอเค
ชอบเลย
ชอบก็ใช้
ก็เลยจบเลยนะครับก็ไม่
ก็ ราคาก็คือเราเอาไปใช้ในบ้านราคาก็เราคง จับต้องได้
อ่านะครับก็จริงๆก็อย่างที่ว่ากันนะถ้าเกิดว่าเราคุยเรื่องราคาจบแล้วก็สภาพรถจบก็น่าจะปิดจบกันง่าย
ครับ
นะครับวันนี้ผมขอบคุณมากนะ
ครับ
นะครับขอบคุณมากนะแล้วก็เดี๋ยว เอ่ออยู่แถวไหนนะครับ
ผมเหรอ
ใช่ใช่
นครพนม
นะโอ้ กลับขับกลับเลยไหม
ผมขับ ขับกับนาแก
แถวไหนโทษทีผมไม่ไม่แน่ใจ
อำเภอนาแก
กี่กี่ร้อยโล
โอ้มันหกร้อยหกร้อยกว่า
โอ้โหโคตรไกลเลยนะหกร้อยโลแล้วนี่กลับเลยครับ
ก็คิดว่าจะกลับพรุ่งนี้ที่จริงถ้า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 บ่ายสองโมงคิดว่าจะกลับวันนี้
โอ้ จริงจริงจริง อ่าแต่ว่าผมว่ามันเนาะพักผ่อนก่อนสักวันหนึ่ง
ก็ มันพักผ่อนมานานแล้วคือหลายวันแล้วพอเป็นห่วงที่บ้านด้วย
อ๋อโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับนะ
บ้านด้วย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าก็นะครับเมื่อกี้ลูกค้าน่ารักมากนะครับก็เป็นคุณทางทางนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับเอาโบด้วยอ่าเดี๋ยวผมเอาโบให้แล้วกันอ่ะพี่โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะนะครับเมื่อกี้ได้ยินจากลูกค้าแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจรถมือสองนะครับอย่าลืมนะที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับวันนี้ นะมีความสุขมากนะครับหลังจากที่เราได้มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็บวกกับการเอาไปทำอะไรหลายๆอย่างนะครับผมเก็บภาพมาได้อาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับแต่ว่าผมอยากจะเล่าเรื่องตั้งแต่แรกๆนะครับแต่ว่าแรกๆอาจจะไม่ได้แบบเจอคุณลุงโดยจริงๆนะครับก็เสียดายมากนะที่ไม่ได้ถ่ายทอดเรื่องของภาพบรรยากาศให้ดูนะครับแต่ไม่เป็นไรนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอีกหนึ่งวันที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ